สวัสดีจ้าสุผู้สุคนจ้า มาแล้วจ้าพี่น้อยมียายน้อยมาแล้วจ้า มากินข้าวเช้านำกันพี่น้องสิบโมงสิบโมงสามสิบห้านาทีพี่น้อง แม่น้อยได้หยังจ้าพี่น้อง ซุปบักอันบักทั่วฟักเหย้าบักเขือใส่ปลาทูจ้าแซ่บแซ่บใส่ในง่าขัวในง่าใส่พี่น้องแล้วก็สิมีอันบักอันนี้ละจ้าถั่วผู้ผักกระเดาส้มผักพี่น้องโอ้ยแมวกระไดก็อยากกินน้ำแก้วบองพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บแก้วบองพี่น้อง หมักดินฟ้า แมวแมวหน่อยไหมลูก ต้นหอมเนาะค่ะเนาะผักเพิกหลายหลายมือพี่น้องนี่แหละพี่น้อง ไม่น้อยคั่นเองพี่น้องคั่นมือว่านนี่สมผักพี่น้องกะหล่ำบ้านเฮานี่ล่ะคั่นกำลังสมอำลอมพี่น้อง ไม่น้อยอัน เอามากินมึงนี่พี่น้อง เนี่ย สมอำลอม กำลังแก้ว ประเทศออสเตรียหนาวหนาวพี่น้อง จิตลบสององศาหนาวครับเป็นน้ำแข็ง แก้วบองพี่น้อง แก้วบองคุยกับอัน บักอันซุปบักตัวฟักย่างพี่น้อง แม่น้อยก็อยากกินน้ำ อยากกินไม่ได้ลูก ป้อนแล้ว ทั้งนม ปลาทู หังมาวน ย่าแม่กินเลยวนดีดี อืมหอมโทรศัพท์เด่นโทรศัพท์ของเฮาอยู่หั่น แซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อ หอมได้บางง่าดิ ผักกระเดา เอ้ยอยากกินบ่ได้ลูก ซื้อมาวันพี่น้องไปร้านไทย ได้ผักกระเดามาถูกใจไม่หน่อยครับ ผักกระเดามักลิ้นฟ้า ลวกเอา มันมีไฟ เผา ซื้อมาสองหน่วย พี่น้อง สองหน่วยหายูโรหกยูโรน่ะ แซ่บ ดินฟ้า น้ำหมักไส้กา แซ่บพี่น้องแซ่บเด้อ แซ่บน้ำกัน คุยครับยังไง แซ่บ ผักหอมปอมเมื่อยใส่ แม่หน่อย ไปกินน้ำเอาเอา อย่ามันเผ็ดกินบ่ได้อาหาร สมผัก อื แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย สมผัก มันก็เข้ากันตัวหั่น อืม สมอ้อมล้อม เข้ากันครับพี่น้อง ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ให้กินซ้ำนี่ให้กินซ้ำไม่ไงกินตัว แม่งว่ามันกวน มันอยากกินดิ อืมสำหรับพี่น้องครับ ชอบสมพักเพื่อน ชอบ ขอบอกขอบใจที่เขามารับชมรับมุมหน่อยด้วยจ้ะเจ้อ ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย